สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องเฟิร์นนะคะเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องเฟิร์นนะคะจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะรีวิวรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะอ้าวจะเป็นคันนี้นะคะคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่าคันนี้นะคะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะเป็น New Attrage นะคะ ราคาเปิดตัวนะคะป้ายแดงนะคะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะขายเพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะประหยัดไปเป็นแสนเลยนะคะลูกค้าอ้าวเดี๋ยวเราไปชมนะคะรายละเอียดรอบๆคันกันค่ะกระจังหน้านะคะจะได้เป็นแบบรังผึ้งนะคะมีแถบโครเมียมนะคะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะคะอ่าจะเป็นโครเมียมนะคะสองชั้นนะคะตัดกับสีดำเงานะคะมีโลโก้ Mitsubishi นะคะอยู่ตรงกลางนะคะในส่วนของไฟนะคะไฟคู่หน้านะคะจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะรุ่นนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างค่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของล้อกันบ้างนะคะคันนี้นะคะได้ล้อนะคะกระทะนะคะขนาด สิบห้า นะคะได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นค่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะจะติดมาให้กับด้านข้างตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะพร้อมฝาคลุมกระจกที่เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาสีแท้เดิมสเปคเดิมจากโรงงานนะคะมือจับประตูจะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถค่ะ ในส่วนของ New Attrage คันนี้นะคะมีการติดคิ้วกันศาสตร์มาให้นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายรถกันค่ะ ในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะมาพร้อมไฟทับทิมดวงเล็กด้านล่างนะคะในส่วนของคันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะรูปทรงท้ายรถนะคะก็จะเป็นรูปโฉมใหม่นะคะมีแถบโครเมียมนะคะมาให้นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆรถเดิมๆที่เพิ่งมาถึงนะคะลูกค้ายังไม่ได้มีการทำความสะอาดหรืออะไรนะคะเพราะเราโชว์ความสดใหม่ค่ะ สภาพสภาพสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยสักจุดหนึ่งเลยนะคะถือว่าเป็นรถปีใหม่นะคะป้ายแดงนะคะรถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยนะคะอ่าเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในรถกันค่ะ คันนี้นะคะภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์กันค่ะ อ่าน้องเฟิร์นสตาร์ทได้เห็นเลยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นรถป้ายแดงเลยนะคะอ่าในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ หรือสามารถรับโทรศัพท์ก็ได้นะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ ทั้งสองใบนะคะ คู่หน้านะคะ ฟังก์ชันครบๆนะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้อีกด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชม นี่ความสดใหม่อ่ะคือได้รถป้ายแดงจริงๆ ถุงพลาสติกจากศูนย์ยังไม่ได้แกะออกเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของคอนโซลด้านหน้าฝั่งนู้นกันค่ะ ของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะอ่าในช่วงคอนโซลตรงเครื่องเสียงนะคะ จะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ และเครื่องเสียงคันนี้นะคะ เป็นระบบบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เป็นจอทัชสกรีนแท้จากศูนย์โดยตรงนะคะ คือความสดใหม่มากๆอ่ะพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะอ่าแอร์ได้เป็นแอร์ระบบอนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุนนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านล่างนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ และมีโหมด Auto Stop นะคะอ่ามีช่องวางแก้วน้ำให้อีกสองใบนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะ ก็คือแบบใหม่มากๆนะคะเออลูกค้าคนเก่าคือรักษาดีมากๆนะคะ คือเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ ยังมีพนักวางแขนมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้จริงๆค่ะ มีกระจกแต่งหน้าสำหรับลูกค้าท่านผู้หญิงด้วยนะคะ และคันนี้นะคะ ไฟส่องแผนที่นะคะ ก็อยู่ก็ยังเปิดติดนะคะ ครบสมบูรณ์ทุกจุดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็มีขนาดกว้างขวางนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรถอีโคคาร์มินินะคะ แต่ว่าก็ก็ไม่อึดอัดนะคะ สามารถยืดขาได้นะคะ หัวก็ไม่ชนด้วยนะคะ ตอบโจทย์นะคะ ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ สำหรับลูกค้านะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะใช้งานในเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีผู้โดยสารเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไม่อึดอัดนะคะ ในส่วนของคันนี้เป็นรถเดิมๆน้องเฟิร์นต้องย้ำนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีคราบเลอะติดเบาะอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถสภาพสดๆเดิมๆนะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่สำหรับก่อนที่เราจะส่งรถลูกค้านะคะ เราจะทำความสะอาดนะคะ มีการสปารถ มีการทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้นะคะ ก็คือพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราไปชมในส่วนของท้ายรถกันบ้างค่ะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ มีพื้นที่นะคะที่บรรจุของได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่า เหมาะสมกับตัวรถนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของชุดเครื่องมือฉุกเฉินนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถน้องเฟิร์นต้องบอกก่อนว่าเป็นรถปีใหม่ๆนะคะ จะไม่ค่อยมียางอะไหล่นะคะ แต่เขาจะมีเครื่องมือนะคะ เป็นชุดปั๊มลมนะคะ ไว้ให้ลูกค้าใช้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ ก็คือถ้าเป็นรถรุ่นใหม่จะไม่มียางอะไหล่นะคะ น้องเฟิร์นต้องบอกก่อนนะคะ อ่าอุปกรณ์ครบนะคะจากศูนย์โดยตรงนะคะ อะไหล่ทุกชิ้นเป็นจากศูนย์โดยตรงนะคะและน้องเฟิร์นกล้ารับประกันโครงสร้างเดิมๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใน ส่วนของหน้ารถท้ายรถนะคะก็คือเป็นชิ้นส่วนเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจุดน็อตไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะเมคอาร์ตเมคสีนะคะยังอยู่ครบนะคะอ่าโครงสร้างเดิมๆจริงๆนะคะไม่มีรถอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะเป็นอีโคคาร์นะคะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะประหยัดน้ำมันนะคะ ภายในห้องเครื่องมีความสะอาดนะคะแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะอ่าจุดน็อตจุดน็อตทุกจุดนะคะยังไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยไขนะคะรอยเมคอาร์ตนะคะรอยเมคสีนะคะสัญลักษณ์ต่างๆนะคะบาร์โค้ดเครื่องนะคะก็ยังสมบูรณ์ครบทุกจุดนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมค่ะนะคะแบตเตอรี่นะคะก็ มีความใหม่นะคะและน้องเฟิร์นนะคะจะมีการตรวจเช็คนะคะของเหลวให้ลูกค้านะคะทุกคันนะคะการให้นะคะถือว่าลูกค้านะคะออกรถไปไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นย้ำราคาอีกทีนะคะ New Attrage นะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับผู้มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปนะคะสามารถซื้อคนเดียวได้นะคะและสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะแค่โทรมาจองกับเรานะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นมีบริการจัดไฟแนนซ์ไปหาถึงที่บ้านท่านทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ในส่วนที่ในส่วนสำหรับลูกค้านะคะที่อยากมาดูรถคันจริงนะคะให้เข้ามาที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพค่ะเปิดบริการนะคะทุกวันนะคะตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะและก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ